สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment รีวิวนะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Meg ทู The Trench เรื่องราวของโจนาส เทเลอร์และทีมนักสำรวจที่เดินทางไปยังร่องน้ำที่ลึกกว่า สองหมื่นห้าพัน ฟุต เพื่อจะตามหาสิ่งมีชีวิตและก็พื้นที่ใหม่ๆของมหาสมุทรครับ แต่ปฏิบัติการของพวกเขาก็ต้องพบเจอกับปัญหา เมื่อกลุ่มนักลักลอบขุดเหมืองเข้ามาปั่นป่วนการสำรวจของพวกเขา การต่อสู้กันของทั้งสองฝ่ายจึงกลายมาเป็นชนวนสำคัญครับ ที่ปลดปล่อยฉลามยักษ์ดึกดำบรรพ์อย่างเมกาโลดอน และก็สัตว์ร้ายใต้ทะเลนานาชนิดให้มันผุดขึ้นมาสู่ผิวน้ำครับ โจนาสจึงต้องเอาชีวิตรอดและก็ปกป้องชายฝั่งให้ปลอดภัย แม้ว่าผมจะจำรายละเอียดอะไรของภาพยนตร์เรื่อง The Meg ภาคแรกไม่ได้เลยนะครับ แต่ผมจำได้ว่าความรู้สึกของผมหลังจากรับชมภาพยนตร์ภาคแรกนั้นมันไม่ดีเอาซะเลยครับ ดังนั้นการรับชมภาพยนตร์เรื่อง Meg ทู The Trench ผมจึงเดินเข้าโรงภาพยนตร์ด้วยความไม่คาดหวังอะไรเลยครับ นอกเสียจากการรับชมภาพยนตร์เรื่องนึงเพื่อจะผ่อนคลายและก็สร้างความบันเทิงเพียงอย่างเดียวครับ ซึ่งหลังจากผมได้รับชมจบแล้ว มันก็มีทั้งส่วนที่ผมชอบและก็ไม่ชอบปะปนกันไปครับ ผมขออนุญาตเริ่มต้นกันที่บทภาพยนตร์ก่อนเลยนะครับ หากบทภาพยนตร์ของ Meg ทู The Trench คือพิมพ์เขียวสำหรับการสร้างสถาปัตยกรรมขนาดมโหฬารสักชิ้นนะครับ มันคงจะออกมาเป็นสถาปัตยกรรมที่เต็มไปด้วยข้อเสีย อันเนื่องมาจากการออกแบบโครงสร้างที่ผิดพลาด เพราะการดำเนินเรื่องของภาพยนตร์นั้น มันอยู่ในขั้นย่ำแย่จริงๆครับ การผจญภัยของเหล่าตัวละครนั้น ขาดหมุดหมายหรือว่าขาดภารกิจหลักให้ยึดเกาะ และเป็นการร้อยเรียงสถานการณ์สั้นๆเข้าหากัน เพื่อจะสร้างเป็นฉากแอคชั่นเท่านั้นนะครับ นอกจากนี้ภาพยนตร์ยังมีการปูรายละเอียดบางอย่างเอาไว้แบบทื่อๆ โดยที่ไม่ได้สานต่อหรือว่าขยายความอะไรเลยครับ เพื่อจะนำมาใช้ประโยชน์ในฉากสำคัญของเรื่อง ซึ่งก็ไม่สามารถโน้มน้าวให้กับผู้ชมเนี่ยเข้าใจหรือว่าคล้อยตามได้เลยครับ การออกแบบโครงสร้างว่าแย่แล้วนะครับ แต่รายละเอียดปลีกย่อยนั้นมันล้มเหลวยิ่งกว่าซะอีกครับ เริ่มต้นจากการสร้างตัวละครที่แบนราบไร้มิติ และก็ไม่มีพัฒนาการเลยนะครับตั้งแต่ต้นจนจบเรื่อง ตัวละครที่ดูฉลาดหรือไหวพริบดีนั้น มันยังพอมีเสน่ห์ให้ติดตามได้ครับ ปัญหาอยู่ที่บางตัวละครที่มันดูงี่เง่าไร้สติ มันก็นับเป็นความน่ารำคาญครับ ในการเฝ้ามองการผจญภัยของพวกเขา ตัวหนังมีความพยายามในการจะสร้างอะไรบางอย่างให้กับตัวละครของพวกเขานะครับ เช่น การบอกกับผู้ชมตั้งแต่ต้นเรื่องเลยนะครับว่า โจนาสเป็นคนที่รักสิ่งแวดล้อม ถึงขนาดที่เขาเนี่ยออกไปปราบปรามกลุ่มคนที่ทิ้งสารเคมีอันเป็นพิษลงท้องทะเลด้วยตัวเองเลยนะครับ แต่การมอบรายละเอียดเหล่านั้น กลับไม่ได้สร้างแรงกระเพื่อมอะไรให้กับเรื่องราวเลยครับ เป็นเพียงแค่ฉากแอคชั่นฉากหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็จบลงไปอย่างไร้เหตุผลเท่านั้น นอกจากนี้ภาพรวมของภาพยนตร์นั้นยังขาดหัวใจของการเป็นหนังฉลามอยู่พอสมควรนะครับ บทภาพยนตร์นั้นไม่สามารถสร้างสถานการณ์ที่ลุ้นระทึกกดดัน หรือกระทั่งแสดงความโหดเหี้ยมของฉลามออกมาได้เลยครับ รวมไปถึงตัวหนังเนี่ยยังไม่สามารถหยิบเอาความใหญ่โตมโหฬารของเมกาโลดอนมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้อย่างเต็มที่นะครับ รวมไปถึงการที่คราวนี้เนี่ยเมกาโลดอนออกมาล่ากันเป็นฝูง มันก็ไม่ได้มอบความรู้สึกที่อันตรายกว่าเดิมแต่อย่างใดครับ แต่ซึ่งอันเนี้ยเป็นแต่ตัวที่ใหญ่มากๆนะครับ สิ่งที่พิมพ์เขียวแผ่นนี้ชนะเลยก็คือจินตนาการครับ เพราะแม้ว่าสไตล์การตกแต่งของมันเนี่ยจะเต็มไปด้วยความรกรุงรัง จนมันหานิยามให้กับการออกแบบนี้ไม่ได้เลยนะครับ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เต็มไปด้วยความฉูดฉาด และสิ่งที่อยู่เหนือการคาดเดาของผู้ชมครับ และ Meg two The Trench ก็เป็นภาพยนตร์ที่รู้ตัวดีครับว่าตัวเองเนี่ยเป็นอะไร มันโอบรับความฉูดฉาดเหล่านั้น และก็แสดงตัวตนที่แท้จริงของมันออกมาอย่างเต็มที่ครับ ไม่ว่าทุกท่านนั้นจะคิดว่าหนังฉลามเรื่องนึงเนี่ยจะบ้าบอได้สักแค่ไหน Meg two The Trench พร้อมจะทำลายกำแพงนั้นลงจนราบคาบ และทะยานไปเป็นภาพยนตร์แอคชั่นสัตว์ประหลาดที่เลอะเทอะสุดขีด ซึ่งประโยคนี้เนี่ยเป็นคำชมนะครับ โดยที่ตัวหนังไม่จำเป็นต้องยึดโยงกับเหตุผล หรือหาที่มาที่ไปใดๆให้กับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นอีกต่อไปครับ ผสมผสานด้วยมุกตลกที่มันเยอะขึ้นกว่าภาคแรกแบบเท่าตัวเลยนะครับ กลายมาเป็นความบันเทิงที่มันเพี้ยนหลุดโลก สวนทางกับทุกปัญหาของเรื่องได้ในระดับที่ใกล้เคียงกันเลยครับ ทีมนักแสดงของ Meg two The Trench เป็นอีกหนึ่งอาวุธสำคัญในการสร้างเสียงหัวเราะและก็ความบันเทิงให้กับผู้ชมครับ เจสัน สเตแธมยังคงมาในมาดที่ผู้ชมเนี่ยคุ้นเคย กับการเป็นตัวละครที่เก๋าเกม และก็ไม่เคยจะเจ็บตัวจากการออกศึกครั้งไหนเลยนะครับ ซึ่งว่ากันตามตรงแล้ว มันก็เป็นเหมือนกับการแสดงในผลงานที่ผ่านมาของเขา กับการทำหน้าทำตาเคร่งขรึมอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่ต้องแสดงฉากแอคชั่น หรือฉากการสนทนาแบบปกติก็ตามครับ แต่บทบาทและการแสดงแบบนี้เนี่ย มันก็คือสิ่งที่ทำให้เราตีตั๋วเข้าไปรับชมเจสัน สเตแธมอยู่แล้วนะครับ เคมีของเขาเนี่ยเข้ากันดีกับนักแสดงชาวจีนอย่างวูจิงอย่างไม่น่าเชื่อนะครับ กับการจิกกัดและก็พยายามเอาชนะกันอยู่ตลอดเวลา แต่ในขณะเดียวกันก็พร้อมที่จะหยิบยื่นความช่วยเหลือให้แก่กันอยู่เสมอครับ นอกจากนี้วูจิงยังได้ออกลีลาบู และก็เป็นอีกหนึ่งคนที่สามารถเรียกเสียงหัวเราะได้ดีพอสมควรครับ แต่คนที่เป็นไฮไลท์จริงๆของงานเนี่ยคงต้องยกให้กับเพจเคนเนดีที่มารับหน้าที่เรียกเสียงฮาโดยมุก combo ของเขาในช่วงไคลแม็กซ์ของเรื่องนะครับ ซึ่งการแสดงของเขาก็ช่วยเติมเต็มรสชาติของภาพยนตร์ให้อร่อยยิ่งขึ้น ด้วยเสียงหัวเราะจากผู้ชมครับ สุดท้ายนี้ย้ำกันอีกสักครั้งนะครับว่า Meg two The Trench เป็นหนังที่ห่างไกลกับคำว่าหนังดีอยู่หลายช่วงตัวครับ แต่นั้นไม่ได้หมายความว่าหนังเรื่องนี้จะไม่สามารถมอบความบันเทิงให้กับผู้ชมได้นะครับ พูดง่ายๆก็คือ Meg two The Trench น่าจะเป็นอีกหนึ่ง guilty pleasure ของผู้ชมได้ไม่ยากครับ เพราะมันคือภาพยนตร์ที่รู้จักตัวเองดีมากพอ และเดินไปตามสิ่งที่มันเป็นได้อย่างสุดตัวครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูตัวอย่างภาพยนตร์เลยเนี่ย ผมขอแนะนำว่ายังไม่ต้องดูนะครับ และผมเชื่อนะครับว่าทุกท่านจะได้พบกับเซอร์ไพรส์ในโรงภาพยนตร์อย่างแน่นอนครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง Meg two The Trench ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ การแก้ปัญหาตรงหน้าให้ดีที่สุด ประโยคดังกล่าวเนี่ยเป็นประโยคที่ตัวละครหลักของเรื่องอย่างโจนาส เทเลอร์พูดย้ำอยู่หลายต่อหลายครั้งในภาพยนตร์นะครับ ซึ่งมันก็สะท้อนทัศนคติที่เขามีต่อการแก้ปัญหาได้อยู่เหมือนกันครับ และผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า การที่ตัวหนังเนี่ยเลือกจะไม่ได้เล่าภารกิจใดภารกิจหนึ่งของตัวละครอย่างแน่ชัด แต่เลือกจะสร้างเหตุการณ์คับขันสั้นๆหลายเหตุการณ์ แล้วก็นำมาเรียงต่อกันเพื่อให้ตัวละครเนี่ยได้แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า พร้อมกับทดสอบไหวพริบและการตัดสินใจของพวกเขาอยู่ตลอดเวลานั้น มันเป็นแบบแผนในการบอกเล่าประเด็นของภาพยนตร์หรือเปล่านะครับ เพราะแม้กระทั่งตัวละครที่ออกตัวด้วยการเป็นนักวางแผน และคำนวณความเสี่ยงด้วยความรอบคอบอย่างจิวหมิงเนี่ยก็หนีไม่พ้นที่จะต้องรับมือกับอุปสรรคที่มันอยู่เหนือการคำนวณของเขามากมายตลอดทั้งเรื่องครับ การที่ตัวละครทุกคนนั้นเจอกับปัญหาอย่างหลากหลาย ผสมรวมกับโครงเรื่องที่วางให้ภารกิจของเขานั้นดูไร้แบบแผน ก็คล้ายกันกับชีวิตประจำวันของเราที่ไม่อาจคาดเดาอะไรได้เลยนะครับ แม้เราจะทำการวางแผน คำนวณความเสี่ยง หรือหาแผนสำรองเอาไว้มากมายขนาดไหนก็ตามนะครับ แต่ชีวิตก็พร้อมจะผลักปัญหาเฉพาะหน้าให้เราเนี่ยต้องคอยแก้มันอยู่เสมอครับ ดังนั้นสิ่งที่ง่ายและก็เหมาะสมที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นคำพูดของโจนาส เทเลอร์นั่นแหละครับ เราควรจะแก้ปัญหาตรงหน้าไปทีละเปลาะและไม่ควรจะคิดหรือว่ากังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นมากจนเกินไปครับ เพราะมันอาจจะนำมาซึ่งความหวั่นวิตก จนเราเนี่ยไม่สามารถโฟกัสกับเหตุการณ์ในปัจจุบันได้ และที่สำคัญก็คือ การยอมรับและก็เผื่อใจเอาไว้นะครับว่า ปัญหาคือสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้เสมอ ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ แล้วก็มาถึงช่วงการให้คะแนนของภาพยนตร์กันแล้วนะครับ ในส่วนของบทภาพยนตร์นั้นผมขอให้ไว้ที่ ห้า คะแนนครับ ว่ากันตามตรงแล้วนะครับ บทภาพยนตร์ของ Meg two The Trench เต็มไปด้วยช่องโหว่มากมายครับ ซึ่งมันก็วางตัวอย่างชัดเจนนะครับว่าหนังเนี่ยไม่ได้สนใจแผลต่างๆของบทภาพยนตร์เลยครับ ในทางกลับกันมันกลับทะยานออกจากกรอบ แล้วก็ฉีกตัวเองเป็นหนังแอคชั่นแอดเวนเจอร์แบบเต็มตัวครับ แม้ว่าจะรับหน้าที่สร้างความบันเทิงให้กับเรื่องแต่บทภาพยนตร์ของ Meg two The Trench ไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่าการรวมฉากแอคชั่นเข้าหากันเท่านั้นครับ ในส่วนของงานสร้างนะครับผมขอให้ไว้ที่ เจ็ด คะแนนครับ ส่วนที่ดีที่สุดของหนังคงจะหนีไม่พ้นงาน production ครับ ภาพรวมของหนังนั้นดูมีความเป็นหนัง monster เกรด B สูงมากๆนะครับ แต่เมื่อได้รับงาน production ในสเกลของฮอลลีวูดมันก็ช่วยยกระดับความประดักประเดิดหลายอย่างในเรื่อง ให้มันดูดีได้มากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะกับฉากไคลแม็กซ์ที่เต็มไปด้วยโมเมนต์ชวนเหวอมากมายครับ งาน ซี จี ของหนังเนี่ยก็ได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ในช่วงเวลาดังกล่าวครับ ส่วนต่อมาก็คือนักแสดงนะครับผมขอให้ไว้ที่ หก คะแนนครับ ผมพูดอย่างนี้เนี่ยแฟนของเจสัน สเตแธมอย่าโกรธผมนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าไม่ว่าเจสัน สเตแธมเนี่ยจะแสดงเป็นบทบาทไหนหรือว่าอยู่ในหนังเรื่องอะไรเนี่ย มาดท่าทาง และก็การแสดงของเขาเนี่ยมันดูเหมือนกันไปทุกเรื่องเลยครับ ซึ่งก็ดูจะเป็น character ที่บทภาพยนตร์นั้น จะต้องปรับตัวละครให้เข้ากับเขามากกว่านะครับ แต่คนที่ทำได้ดีเนี่ยกลับเป็นนักแสดงสมทบอย่างเพจเคนเนดีที่คอยเบรกอารมณ์ และก็เรียกเสียงฮาให้กับช่วงไคลแม็กซ์ของเรื่องได้ดีเลยทีเดียวครับ ขยับมาต่อกันที่ข้อคิดที่ได้นะครับผมขอให้ไว้ที่ สี่ คะแนนครับโดยโทนของความเป็นหนังแอคชั่นแอดเวนเจอร์ที่ไม่ได้สนตรรกะและก็เหตุผลของโลกแห่งความเป็นจริงนะครับ มันจึงเป็นเรื่องที่ยากเหลือเกินครับ กับการตามหาแง่คิดดีๆจากภาพยนตร์เรื่องนี้ ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของความสนุกนะครับ ผมขอให้ไว้ที่ เจ็ด คะแนนครับ แม้ว่าตัวหนังจะมีบทภาพยนตร์ที่ย่ำแย่ แต่ผมว่าเราพูดได้เต็มปากนะครับว่า Meg two The Trench เป็นความบันเทิงแบบ guilty pleasure ครับ เพราะแม้ว่าเราเนี่ยจะรู้ทั้งรู้นะครับว่า บทหนังมันมีแผล การแสดงมันก็ไม่ได้ดี การเล่าเรื่องมันก็มีปัญหา แต่ด้วยความเพี้ยนหลุดโลกของหนังเนี่ย ก็ยังคงทำให้เราสนุกและก็เพลิดเพลินไปกับมันได้ครับ เผลอๆเนี่ยเวลาที่เราเห็นมันผ่านๆบนหน้าจอทีวีนะครับ เราอาจจะหยุดแล้วก็ดูมันต่อจนจบได้แน่ๆครับ จากคะแนนทั้ง ห้า ส่วนนะครับหารเฉลี่ยกันออกมาแล้วทำให้ภาพยนตร์เรื่อง Meg two The Trench ได้คะแนนเฉลี่ยจาก Filmment อยู่ที่ ห้าจุดแปด คะแนนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Meg two The Trench นะครับ ก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment ในทุกช่องทางด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Apple Podcast Spotify YouTube Channel รวมไปถึง TikTok ด้วยนะครับ นอกจากนี้ทุกท่านยังสามารถเข้ามาพูดคุยกับ Filmment ได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง ไลน์ ครับ ทุกท่านสามารถ search คำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ และหากใครต้องการจะสนับสนุน Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks บน YouTube ได้แล้วครับ หากใครชื่นชอบคลิปรีวิวของ Filmment อย่าลืมกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใน อี พี หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ